ล่าสุดนะครับตัดขายหุ้นธนาคารเซิ่งจิงที่ตัวเองถืออยู่นะฮะจำนวน 19.93% มูลค่า 9.99 พันล้านหยวนนะครับให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์ของรัฐบาลจีนแล้วนะครับเพื่อหาเงินใช้หนี้นะครับโดยสำนักข่าว CNBC รายงานนะครับเมื่อ 2 วันที่ผ่านมายักษ์อสังหาริมทรัพย์อันดับ 2 ของจีนก็คือ EVERGRANDE Group เนี่ยแหละครับ จะขายหุ้นมูลค่า 52,000 ล้านบาทนะครับจาก มูลค่าที่เป็นจำนวนเงินหยวนก็คือ 9,990 ล้านหยวนเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในธนาคารเซิ่งจิงนะครับให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์ของรัฐบาลจีนนะครับเพื่อเป็นการระดมทุนในการใช้หนี้นะครับทั้งนี้นะครับหุ้นที่ EVERGRANDE ถือครองอยู่ในธนาคารเซิ่งจิง 1,750 ล้านหุ้นเนี่ย นะครับ 1,750 ล้านหุ้นนะครับคิดเป็น 19.93% ของทุนเรือนหุ้นในธนาคารเซิ่งจิงนะฮะจะถูกขายให้กับบริษัทเซิงยางเซิงจิง Finance Investment Group นะครับซึ่งเป็นบริษัทจัดการเงินทุนและก็สินทรัพย์ของรัฐบาลจีนในราคาหุ้นละ 5.7 หยวนนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ EVERGRANDE ก็อย่างที่เราติดตามข่าวกันมานะครับก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ก็ประสบปัญหาสภาพคล่องนะครับจากการขยายตัวที่อาจจะรวดเร็วเกินไปนะครับมาตรการ แล้วจากนั้นนะครับก็มีมาตรการที่เข้มงวดของรัฐบาลจีนออกมาในการควบคุมนะครับการก่อหนี้ของบริษัทเอกชนที่มากจนเกินไปแล้วก็ EVERGRANDE เองต้องพึ่ง เงินรายได้ที่มาจากการขายล่วงหน้านะครับแล้วก็เอามาหมุนสร้างโครงการใหม่สุดท้ายหมุนไปหมุนมาเป็นวัวพันหลักนะครับ แล้วก็กู้เงินออกมาจำนวนมหาศาลสุดท้ายหนี้หลายๆตัวมันถึง due date กำหนดที่จะต้องชำระคืนและตัวเองก็ชำระไม่ได้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับก็ EVERGRANDE นะครับจากการที่มีข่าวออกมาว่าจะมีการตัดขายนะครับหุ้นที่ตัวเองถืออยู่ในธนาคารแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังมี มูลค่าหนี้อีกสูงมากนะครับ EVERGRANDE ยังไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยตราสารหนี้นะครับมูลค่า 83.5 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งมีกำหนดจ่ายไปแล้วเมื่อ 23 กันยายนที่ผ่านมานะครับรวมถึงล่าสุดก็ยังไม่มีการพูดถึงการจ่ายดอกเบี้ยพันธบัตรมูลค่า 47.5 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งมีกำหนดจ่ายใน 2 วันที่ผ่านมาแล้วด้วยนะครับน่าติดตามอย่างยิ่งนะครับว่าเคสนี้จะเป็นการล้มของ ยักษ์ใหญ่ของอสังหาริมทรัพย์จีนหรือเปล่าเพราะว่าจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับ มาตรการความช่วยเหลืออันนี้ไม่เห็นนะครับแล้วก็ตัว EVERGRANDE เองจะต้องพยายามช่วยตนเองนะครับแต่ถึงตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่ามูลหนี้นะครับกับราย จำนวนสภาพคล่องที่เขามีเนี่ยมันก็ยังไม่ balance กันมากพอที่จะทำให้เขากลับไปจ่ายชำระหนี้ที่เขามีทั้งหมดคืนได้นะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับว่า EVERGRANDE จะเอาตัวรอดจากวิกฤตขนาดนี้ได้หรือเปล่านะครับ